เอาคุณตั้มเราไปเคลียร์ปั๊มกันเถอะ
ไปครับ
อ๋อนี่ไงคุณตั้มเห็นแล้ว airdrop อ่ะ
อยู่ไหนครับ
มันเป็นวงแดงอยู่ D3 D3 น้ำแปด
เอามา
แป๊บ
ไป
airdrop ไป ดูดิ
ดูสิ
หน้าตาเป็นไง
อยากรู้เหมือนกัน เอาสักหน่อยครับคุณผู้ชม airdrop ไปคุณเม่นขับเลย เดี๋ยวแร่เดี๋ยวค่อยมาเอาเนาะ airdrop มาแล้ว
รถเรามีที่ใส่อยู่ใช่ไหมของอะ
เดี๋ยวทิ้งผ้าพันแผลก็ได้ครับ ผ้าพันแผลไม่มีมีแต่ถังน้ำมันอีกโอ้ เดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะอะไรทิ้งได้ผมทิ้งหมดอ่ะ เดี๋ยวผมใส่ในรถเองเนาะ
พร้อมจะไปแล้วนะ
โอเค ไป
คุณรถ
พร้อมจะบวกมานานแล้ว
โหรถเหลือไม่ถึง 25% จะขับไปถึงไหมครับ
ครึ่งนะ น้ำมันหรือว่าสภาพ
สภาพรถนะครับ
เนี่ยพวกเดี๋ยวเข้ามาฟาร์มแร่แล้วกันโอ้โหรถไถมาขับได้เปล่านี่ ให้ซอมบี้ทุบแล้วกันฮะซอมบี้ทุบนี่อันตรายแหละ เราจะถึง airdrop เปล่านี่อ๋อพุ่งตรงได้เลยเนี่ยเฮ้ยข้างหน้ามีอะไรว่ามีเรื่องกันแน่เลย โอ้ยิงเลยครับอ๋อ
นั่นไง
นี่ NPC อันนี้เป็นมิตรอยู่พวกนี้ครับถ้าเป็นพวกชุดทหารนะไม่เป็นมิตร นี่แต่เมืองนี้เรายังไม่เคยมาโอ้ยเมืองนี้ซอมบี้เยอะแหลกมากช่องดูดิ
มิดแลนด์เหรอ
พี่ระวังไอ้กล้ามวิ่งทุบรถนะคุณเม่นไอ้กล้ามตัวร้ายแหละ ไอ้ตัวทำลายรถไอ้ตัวเนี้ย เราต้อง
กล้ามไม่กลัวโกไปไม่ถูกเลย
เดี๋ยวนะนี่แหละตรงไปเลยตรงมาเลย airdrop อยู่ข้างหน้าเรานี่แหละ
เดี๋ยวหน้าผาปะเนี่ย
เดี๋ยวไม่ใช่อะไรไปเลย มี airdrop อยู่ข้างหน้าเราผู้ชม airdrop ลูกแรกเอา รถไปอะไรเปล่าอ๋อตกใจมั้ง
เฮ้ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย เจอ
โอ้บนโต๊ะ
ต้นไม้บังมิดเลยนะไอ้บ้าเอ้ย
โต๊ะโอ้โห ผมไม่เห็นต้นไม้บางจริง airdrop อยู่ขวา
รัวไม่พักเลยอะ ปืนพกเนี่ย
พี่ผมว่าอันตรายโซนนี้ใช่
มีรถดอกผัดหนึ่งด้วย
ไม่ว่า airdrop อยู่ไหนวะ
ว้าว
โซนแดง ตกไปใช่ไหม โอ้โหมาป่าอย่างเยอะ
หมาป่า
airdrop ป่ะนี่
ยังไงยังไงเจอแล้วเจอแล้วอยู่ข้างหน้า
โอ้ NPC เต็มเลยชนมาชนมันเลย
โหพ่อคุณ
โอ้โห
ไม่คุ้มไม่คุ้มรถจะพังเอา
โอ้มาป่าอย่างเยอะ โอ้รถเกือบพังนะนี่
ก็ใช่อะดิ ตามช่วยที ผมจะตายแล้ว เดี๋ยวพันแผลอยู่พ่อเอ้ย ยิงตัวหลังผมก่อน เหลือ5%แล้วเลือด
พันมาพันก่อน เดี๋ยวผมยิงไล่ไปละผมยิงไล่ไปละ นี่เรามากินหมาป่าใช่ไหม เราต้องยิงไประยะไกลอะคุณเม่น NPC อะ
เดี๋ยว ผมยังไม่หายเลยขอเวลาสักครู่
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาอีกแล้ว เฮ้ยยิงไม่โดน มันวิ่งหลบพอดีเลย ไหวไหมไหวไหม ผมคุ้มกันอยู่ผมคุ้มกันอยู่
โอ้ได้
เดี๋ยววิ่งกลับมาแล้ววิ่งกลับมาอีกแล้ว
จะวิ่งอะไรมาเยอะแยะ
เรียบร้อยโดนผมเรียบร้อย มีเป็นร้อยผมก็ยิงไหวอะ ถ้ากระสุนผมพอนะ
ไอ้ดูไอ้ตัวข้างหน้าก่อนเถอะคุณตั้ม เออ
โอ้ยยิงไม่โดนอีกโอ้โห
ไกลไกลขนาดนั้นก็อย่ายิงเลย
เป็นป่าช่วยเราช่วยเราเพราะอะไรล่ะ
ช่วยลดกระสุนหรือเปล่าหรือว่าช่วยหากระสุนให้เราก็ไม่รู้ NPC ไม่น้อยเลยนะคุณตั้ม
ใช่ครับ
เยอะมากเลยนะ7 ตัวเลยนะ
ใช่ใช่ ผมยิงไปเอาตัวนี้ก่อนไหมตัวหน้าเราเนี่ย
ใช่เอาตัวหน้าเราก่อนเนี่ยตัวที่วิ่งมาเนี่ย
นิ่งๆสิครับ ABC เออตายแล้วโอเคตัว
ล้มหนึ่ง ล้มสอง
ลมสองนะโอเค มาป่าถือว่าช่วยเราแล้วเนี่ย
ยังเหลืออีกห้านะ มันวิ่งมาหาเราแล้วนะ
ผมยิงเอาตัวหน้าเรานี่นะ
ยิด
โอ้โหยิงไปสองนัดละ โอเคตาย
ล้ม สาม
ผมยิงเป็นหนึ่งนัด ตัวหน้าเรา
โอ้ยเชี่ย
ไปใกล้อยู่ปะอยู่ใกล้ๆกัน
คุณตั้มช่วยหน่อย กระสุนหมดพอดี เอ้ยมันถือแฉลงมา
ตายแล้วตายแล้ว
โอเค
เราเก็บอาวุธไปก่อนไหมไม่รู้ว่ากระสุนมันหมดเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนสิ
ยังเหลืออีกสอง
อ๋อมันเหลือนัดนึงกระสุนมันอะ
เหลือสามด้วย วิ่งมาแล้วคุณตั้ม ฮิต
ผมโดนโอเค
ล้ม เหลืออีกหนึ่ง
นิดนึงนะโอเคล้ม
ล้ม
วู้ฮู้
เฮ้ยเหนื่อย
ดูสิไอ้ดอกขอดูเป็นบุญตาสิ มีอะไรครับ อะไรคุณเมธ
เออ คุณตั้มมาดูเองแล้วกัน
เออ เก็บใส่ตัวก่อนเนาะ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนี่เลือดนี่เราใช้ไงลอง
เดี๋ยวมาเช่า
AK โอเคอยู่นะผมว่า
สรุปแล้วเรามาฟาร์มหนังสือใช่ไหมเนี่ย
สื่อกดอ่านเลย ตัวผมหนักมากตอนนี้ ก็ถือว่าได้ฟาร์ม airdrop เอ้า
สรุปรู้แล้วว่า airdrop มันคืออะไร
ไม่ไก่ที่ผมแค้นมานานนะขอส่วนตัวได้ไหม
เดินเลย
คุณเมตาวนโอ้ย ไก่ก็ยิงไง
อะไรคุณตั้มยิงก็ไม่โดนโถเศร้า
ยิงไก่ก็ไม่ตายชม นี่รูดหมดแล้วใช่ไหมคุณแม่ ผมหนักกับตัวผมตอนนี้
เหลือแต่ปืนผมไม่ได้ถือปืนไว้มันหนัก
ใช่ผม
กลับบ้านเถอะ
ปืนมีปืนอะไรบ้างครับที่แบบเบาๆเนี่ย
มีแต่ปืนพกไม่ว้าวเลย
AK ผมมาเอามาสองกระบอก
นี่เสียงหมา
อะไรมาอะไรผมมีกระสุนอยู่ โอ้ตัวหนักเหมือนกันชมตอนนี้
หอนมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเรามีอาหารด้วยเนี่ยหมาเต็มเลย
โอ้โหหมาเกิดใหม่คุณตามเอ้ย
อุ้ยผมหนักตอนนี้ด้วยตัวผมหนักแต่ผมมีกระสุนเยอะอยู่
มาอีก12ตัวหมา
โอ้ยเราหนักท่านผู้ชม
จะเอาไปไหนไปรอดขอบคุณ
ไหนซิไหนซิไหมไหนซิ
ไปแล้วผมไปแล่หมา
โอ้ยหนักหนักชมหนักหนักตัวละครหนัก
รถพังยังเนี่ย
เพื่อ ยัง
ชนหมาไปสองรอบ
มาในข้างหน้าครับข้างหน้าเรามา เสียงอยู่ข้างหน้าผู้ชม
อยู่ซ้ายมือคุณตั้มอ่ะ 7 ตัว
อ๋อ เราไม่ต้องยุ่งมันไม่ใกล้เราก็ไม่ยิงมันเนาะเพื่อประหยัดกระสุนด้วย
ผมเก็บแต่ไขมันเอาไปทำน้ำมันอย่างเดียว หมาไม่ให้หนังอ่ะ
เก็บเสียงนี่มันใส่ AK ได้เปล่าเนี่ย
อ้าว พอพูดปุ๊บมัน drop หนังให้เร็วเฮ้ย
อ้าวใส่ได้นะ
จะรู้เร็ว drop รัวๆเลย สรุปแล้วหมาที่โดนรถชนตายให้หนัง
อ๋อ
หมาที่ยิงไม่ได้หนัง
เกินนะสุดยอด
เนี่ยใช่หมาที่เราขับรถชน ทั้งสามตัวเนี่ย ให้หนังหมดเลย
ให้หนังหมดเลย
รถเต็ม
รถเต็มครับผม อะไรทิ้งได้เลยครับ
ไม่ครับตัวผมหนักหนังเนี่ยผมต้องเอาหนังออกจากตัว ลดเหลือ20%
ไป กลับบ้านใช่ไหมเฮ้ยมาแล้วมา
จะกลับบ้านหรือว่าเข้าปั๊มก่อน
โอ้โห ความก็ได้ครับ
หมามันทำอะไรรถไม่ได้หรอก
มาได้มาดู airdrop ชม
ไอ้ข้างหน้านี่คืออะไร